สวัสดีนะครับแฟนๆโปเกมอนทุกคนด้วยนะครับ มาครับ วันนี้ครับเราจะมาจับอะไรครับ ตอนนี้เราจับโปเกมอนมายาไปครับใน part ที่แล้วครับก็คือ เค ดี โอ นะครับสำหรับ part นี้นะครับ เราจะมาจับสุดยอดไททันหนึ่งตัวครับ โอเค นั่นก็คือ Regigigas ครับสำหรับ dlc นี้ครับมีให้จับแบบฟรีๆด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งรู้ เฮ้ย มันมีให้จับด้วยเหรอเนี่ย เออก็น่าสนใจครับไหนๆก็มีครบหมดแล้วครับ ยังไงก็ต้องมีตัวพ่อนะ ถามว่ามันอยู่ตรงไหน ผมก็ดูแค่สถานที่นะ แต่จำได้ว่ามันน่าอยู่ตรงนี้แหละนะฮะ งั้นเราไปจับมันเลยดีกว่าครับไปอ่าเดี๋ยวเรานะครับจะบินไปที่เออจำได้ว่ามันอยู่แถวแถวไอ้ตรงนี้นะ ตรงใจเอ็มเบเปล่าไม่มั่นใจนะฮะ <laughs> เพราะจำได้ว่านั้นผมเดินมั่วนะฮะ เดินมั่วไอ้ตรงส่วนที่ผมไปจับเออวิลิซิออนเนี่ยอ่ะ อันนี้วิ่งตรงมาจากตรงนี้นะฮะ เอ่อ วิหารของเรจิสติลนะครับ อ่างั้นเราก็ขึ้นมาตรงนี้เลยฮะ มันอยู่ในพื้นหญ้านี่แหละนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะผ่านตรง Giant Base นะฮะ บริเวณตรงนี้ รู้สึกจะอยู่ตรงนู้นครับ ข้างหน้าเรานี่แหละฮะ อันนี้ไม่ต้องทำเกงกะหรี่นะฮะ มันอยู่ในส่วนที่คิดว่ามันอยู่ในนี้เหรอวะ <laughs> เออ มันดูยิ่งใหญ่มากครับ เป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆฮะ ไหนๆเขาก็เป็น เอ่อ big boss นะครับ ของเราเรจิแล้วนะครับ ก็อยู่ที่นี่นั่นเองนะฮะ นี่ นี่ อันนี้มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะฮะ แถมใช้ Wishing Peach ก็ไม่ได้ด้วยนะครับ ปกติจะมีให้แบบกดใช้ได้ฮะ อันนี้ไม่มีฮะ วิธีการเพื่อที่จะจับ Regigigas เนี่ย มีอยู่วิธีเดียวครับ นั่นก็คือต้องมีเรจิครบห้าตัวครับ นี่คือสิ่งที่ผมไปดูมานะ เออ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเตรียมเอาไว้นะครับ นี่ฮะ เรจิล็อกนะครับ เรจิไอ เรจิสตีล เรจิดาโก้นะครับ แล้วก็เรจิเอเลคิครับ อันนี้เป็นสี shiny ฮะ <laughs> เพิ่งได้มา เพิ่งได้มา โอเค อ่ะ ก็มีประมาณนี้นะครับ คิดว่าน่าจะทำได้นะฮะ คิดว่าน่าจะได้แหละ ตัวสู้เนี่ยก็คือผมจะเอาเจ้า เอ่อ อุโรสุนะครับ ธาตุมืดตีมันนะฮะ เพราะว่ามันเป็นธาตุ normal นะครับ แล้วก็น่าจะเหมาะครับ น่าจะต่อยมันดีนะฮะ โอเคมา เฮ้ย ไม่ต้องใช้วิธีพีคเห็นไหมครับ ดูเหมือนว่าจะมีแสงจางๆนะครับ ออกมาจากนี่นะฮะ ออกมาจากหลุมครับ เช็คไหม เช็คครับ มาเอาละแสงเปิดแล้วฮะ นี่ครับ เป็นการต่อสู้ครับ แบบหนึ่งหนึ่งครับ ไม่ต้องใช้อีกสามคนครับ Regigigas ครับ โอเคเลยไป จัดการมันเลยอุราสุลูกพ่อ อาร์มริตี้ครับ Slow Start ครับ นี่ครับ เป็นการเหมือนเหมือนตีกันเลยอะไททันเลยนะ <laughs> นี่ไททันจริงๆนะเนี่ย เออ มาฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ท่า Max Knuckle นะครับโจมตีใส่ครับ ไปครับ อันนี้ก็เป็น G-Max นะครับ ตัวผมเนี่ย นี่ อันนี้เป็นอะไร Single Strike นะฮะ หมัดเดียวจอดครับ มาเรียบร้อยเรียบร้อย น่าจะหมัดเดียวจอดนะผมว่า อ่ะ Max Knuckle ครับ นี่แน่ เพิ่มพลังโจมตีก่อนครับ โอ้โห ครึ่งหลอด เพิ่มพลังโจมตีครับ อีกหนึ่งฮะ งานนี้ easy ครับ บอกเลย Giga Impact ครับ โอ้ ใช้ท่าโจมตีธรรมดาซะด้วย เอาละครับ ลาก่อนครับ อันนี้แรงสุด อันนี้แรงสุดนะครับ G-Max One Blow ครับ มา One Punch อืม ตัวแตกครับ โอ้ยแล้วผมแบบอัด อี วี มาเต็มแล้วก็ไอเทมด้วยครับสำหรับหมีนะ โอเคครับ บอลอะไรเอ่ย โอ้ย ผมยัดเลยแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้เพิ่งได้มา อ่ะ Beast Ball ครับ มา ตรงนี้ขอสวยๆแล้วกัน เลือกได้ต้องเลือกหน่อย ไป Regigigas อยู่นะ ประจับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะวะ น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ติดไหม มันกระดิกช้าจนลุ้นเลยเนี่ย ติดแล้ว ติดแล้ว เรียบร้อยครับ Regigigas ครับ โอเค ได้มันแล้ว นี่ โอ้ย ไม่มีโปเกเด็กบอกด้วยนะครับเนี่ย แปลว่าเหมือนว่าเป็นตัวพิเศษนะ อารมณ์เหมือนกับ เค ดี โอ เลยนะครับ โอเคครับ ได้มาแล้วครับ Regigigas ครับ ไหนขอเอาแบบให้มันดูแบบยก ยกแก๊งมันหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเอาหมีออกก่อน เอ้ยเอ้ยกดผิดกดผิด เดี๋ยวผมต้องนั่งไล่เก็บนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะมี เดี๋ยวมีดาโก้อีกตัวนี้ผมจะหา shiny นะครับ อันนี้ผมได้เอเรคิมาแล้ว โอเค มา Regigigas เอ๊ะนะเลเวลร้อยเลยเหรอ เฮ้ย เอ้า ผมนึกว่ามันเจ็ดสิบ เฮ้ย เลเวลร้อยเลยว่ะ Slow Start ครับ โห Dynamax Level นี่แบบเต็มเลยฮะ ไม่ต้องยัด Dynamax Candy นิสัยครับ โอ้ นิสัยแย่มากๆครับ ไปโมเดสเหรอเนี่ย อืม แค่แพ็กซีบัตแฮมเมอร์อาร์มนะฮะ โอเค โมเดส เรามาดูเขาทำแคมป์กันดีกว่าครับ นี่ฮะ และนี่ครับคือเหล่าเรจิทั้งหกนะครับ หกตัวนี้คือครบแล้วครับ เรียกว่าเป็นทีมเรจิเลยก็ได้ แต่ก็น่าสนใจครับที่จะทำทีมเรจิไปลองสู้ดูนะฮะ ถามว่าในเหล่าหกตัวนี้ใครเก่งสุดนะครับ จากที่ฟังฟังมานะครับ แต่จริงๆยังไม่ลองเล่นนะ ฟังฟังมาเนี่ยคือเรจิเอเลคิ เก่งที่สุดนะครับ ส่วนอีกห้าตัวเหรอครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เรื่องนี้ควรทำเป็นคลิปโดยเฉพาะของมันโดยเฉพาะนะฮะ <laughs> คิดว่าใครอ่ะ คิดว่าใครจะจะอยู่ที่โหล คิดว่าใคร อืม ถ้าเกิดเป็นเรื่องข้อมูลใหม่อ่ะ ก็คงมีแค่สองตัวนี้แหละ ถ้าเกิดเป็นข้อมูลเก่านะบอกเลย สี่ตัวนี้เละแน่นอน <laughs> เละแน่นอน แต่ผมชอบมากเลยเนี่ย เรจิเอเลคิเนี่ย อยากให้ดูมากเลย มันน่ารักดีอ่ะ มันหญิงๆอ่ะ เหมือนเป็นเด็กที่แบบเพิ่งเกิดอ่ะ เรจิเลโกดูแข็งไม่หน่อยอ่ะ แต่ผมชอบท่ามนะ Dragon Energy อ่ะ เท่เท่เท่ สรุปแล้วเนี่ยไอ้สามตัวนี้เนี่ยเรจิสตีลเรจิไอแล้วก็เรจิล็อกเนี่ย ไม่ได้มีท่าแบบ ทำไมทำให้มันดูเก่งอ่ะ ability มันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จากที่ผมดูมา ซึ่ง โอกาสพังอาจมันก็มันก็เท่าเดิมนะ แต่ว่าใน dlc นี้มันจะมีไอเทมที่มีชื่อว่า ability pad อยู่นะครับ สามารถเอ่อเปลี่ยน ability ของพวกมันได้นะครับ ให้มันเป็น hidden ability นะครับ ซึ่งมันเหมาะที่สุดแล้วล่ะนะครับ บางตัวก็เหมาะครับ บางตัวไม่เหมาะนะครับ <laughs> เอาจริงๆ โอเคครับ หวังว่าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะได้ Regigigas นะครับ หรือว่าไม่รู้ว่ามีจริงๆ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อนๆก็คงจะไปไล่จับกันแล้วนะครับ ก่อนที่ผมจะลงคลิปด้วยซ้ำใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ และเราครับไว้เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ